คำโบราณเพิ่นว่าไว้ งัวควายนั่นมีคุณควรค่า ยามฝนดอกได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหัก อย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงช้างเฒ่าขายงาได้กินคาพี่น้องเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่จังหวัดชัยภูมิพี่น้องครับผมสิพามาเบิ่งควายสูงสูงคักแท้พี่น้องครับผมสูงเกือบ150พุ่นละครับผมเอาไปพ้อกับเจ้าของควายเลยครับผมเอาพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อประดิษฐ์ผู้เขียวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมพ่อมื้อนี้พ่อมีจักรายการครับเนี่ย
นี่แหละครับ <laughs> เดียวครับผม
มีโคมเดียวนี่เนาะ ครับผมบัดที่นี่สิถามพ่อได้ว่าควายตัวนี้นี่มันเป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
อ๋อควายบ่ทั้งมาทั้งไทยบ่ครับ
โอ้เป็นควายทางมาทางสายอุทัย
ครับ ครับ
ความสูงสูงหลายปานใดก่อนนี่
148 49ครับมันจ่อยไหม
สูง149เนาะ
48
ครับผมรับประกันไว้148ครับผม
บ่ขาดดอก
ประมาณนั่นแหละครับผมเพราะว่าพอแล้วว่ามันจ่อยโครงสร้างมันดี
ตอน
มันได้ความสูงพี่น้องครับผม
มัน150พุ่นนะตอนเพิ่นออกมา
ตอนเพิ่นออกมาแต่ก่อน150
ครับ
บัดที่นี่มาอยู่นำเฮา <laughs> มันจ่อยเฮาเลยตีไป148 49จริงๆ150ว่าซั่นตอนไปซื้อนำเพิ่นมาพี่น้องครับผม
ครับ เจ้าไม้
ควายตัวนี้บัดที่นี่มันได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
เอาว่าลูกถ้าติดท้องสิบ่สามนี่แหละครับ
อ๋ออยู่ในท้องอาจจะมีตัวหนึ่งครับผมแต่ว่าให้ไปรุ่นเอาบ่ได้ตรวจท้องราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดเอา
เปิดไว้บ่สูงนะครับเปิดไว้69
เปิดไว้69เนาะครับเนาะครับผมพ่อเราเปิดไว้69,000 ครับผมบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ครับ
ครับ 090
ครับ
264
ครับ
9464
ครับผม อันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้พี่น้องครับผมมาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ความสูงตอนซื้อเขามาใหม่ๆความสูงสูง150แต่ว่าพ่อเราว่ามันจ่อยเราก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณ148
ตอนนี้เอาความเป็นจริง148เลย
48ไปคือรับประกัน148
48นี่บ่ขาดครับผม
ครับผมรับประกัน148มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมีย
ลูกเมียลูกเงินอุทัยพุ่น
ลูกเงินอุทัยโอ้มีเอกสารครบ
มีครับผม
ครับเอกสารครบครับเดี๋ยวมีเอกสารยืนยันนะครับผมครับผมมีใบเกิดเขาเดี๋ยวสิให้เบิ้งแม่ก่อนจังไปเบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกเป็นลูกเงินอุทัยครับผมเอกสารครบบัดที่นี่ผู้แม่นี่เป็นควายสายอุทัยนะครับผมลูกตอนนี้ว่าง่ายๆคืออาจจะท้องแล้วเพราะว่าอยู่กับพ่อคุ้มฝูง
มีคอคุ้มฝูงครับ
ครับผมแต่ว่าบ่ได้รับประกันท้องบ่ได้ตรวจท้องก็เลยให้พี่น้องไปรุ่นเอา
ครับ
แต่ว่ารับประกันว่ามีลูกติดมาตัวหนึ่งแน่นอนเป็นลูกตัวเมียลูกเงินอุทัยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปไล่ลูกมาให้เบิ่งโครงสร้างนี่ดีโพดพี่น้องครับผมความสูงนี่โอ้ยบ่ต้องสืบพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดขันมีหญ้าหลายๆ
ครับ
พี่น้องครับผมเข้าไปอัดควายตัวนี้พี่น้องถ้าอัดหญ้านี่ครับผม ห่วย คันอ้วนมาพ่อเลี้ยงภูเม็งว่าช้างน้อยคักๆ แล้วพี่น้องครับผม โตส่ำช้างพุ้นละ ความใหญ่ลาวได้ บัดทีนี้มีลูกติดมาตัวหนึ่ง ลูกนี่พี่น้องบ่ต้องสืบนะครับ ลูกเงินอุทัยนะครับ มีเอกสารยืนยันชัดเจน เป็นลูกตัวเมียพร้อม ได้ประมาณ 4 เดือนเนาะพ่อ
ครับ
ครับผม ตามใบได้ 4 เดือนพี่น้องครับผม ความใหญ่ความหนาพี่น้องครับผม สายพันธุ์พันธุกรรมดีแน่นอน คันผู้ใดอยากได้สายพันธุกรรมดีๆ โอ้ย พี่น้องครับ ควายตัวนี้หนา ควายน้อยนี่ เอาเป็นว่าซื้อลูกแถมแม่โลดพี่น้องครับ ตอนนี้แข้งขาเบิ่งขาวขาลาวพุ้นน่ะบักใหญ่หนึ่ง โอ้ คอขากะใหญ่แฮง ดอกเขากะใหญ่ ไหล่หน้ากะกว้าง ควายน้อยตัวนี้ครับผม เบิ่งหน้าแฮงเด่น ขวัญ เบิ่งขวัญอยู่ตรงหน้าผากพี่น้องครับผม ป๊าด พี่น้องครับผม ขวัญทุนเฒ่า ขวัญเฒ่านางจ๋าลาวเด่นหน้า โอ้ ว่าแม่นหมูอะเนาะ <laughs> ความงามนี่ได้พี่น้อง คอกะใหญ่ ครับผม อันนี้คือสายพันธุ์ดี ครับ พันธุกรรมเขาดีพี่น้องครับผม โอ้ เอาเป็นว่าซื้อลูกแถมแม่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่ลาวจ่อย คันเว้าตามเกณฑ์นี่คือขาดน้ำเลี้ยงนั่นล่ะ ครับ เพราะว่าลาวอยู่กับพ่อคุมฝูงนะครับ อยู่เป็นควายฝูงพี่น้อง แต่ว่าเป็นควายสายอุทัย โครงสร้างคัน 148 หรือ 150 ขนาดนี้ คันอัดกับสายพันธุ์ดีๆ เนาะ พ่อดีๆ มีอัดยาเข้าไปนี่ ป๊าด แฮงสิใหญ่แฮงพี่น้องครับผม เล็บ เบิ่งเล็บเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เบิ่งแข้งเบิ่งขานี่ใส่ได้ แต่ว่าลาวขาดน้ำเลี้ยง คันเว้าตามเกณฑ์คือขาดน้ำเลี้ยงหลายเลยล่ะพี่น้องครับผม เนาะ
ครับ
โครงสร้างดีพี่น้องครับผม แข้งขาหน้าตานะครับ หน้าเขา เขาเป็นเขาแบบไหนให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะครับผม โอ้ นะครับผม คันเป็นควายสายอุทัยก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง โครงเขาใหญ่ๆ จังซี่ล่ะ อันนี้ลาวจ่อย ลาวจ่อย ใช้คำว่าจ่อย
ขี้ตม
ครับ ขาดน้ำเลี้ยง ลูกตัวที่ 3 อาจจะตัวที่ 3 อยู่ในท้อง
ครับ
เนาะ มันยังสดๆ อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆ ครับผม เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองอยากไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อ จังลูกก็จังพี่น้องเห็นน่ะ ลูกเงินอุทัย โอ้ย ครับผม คันผู้ใดเล่นสายควายงามก็น่าจะเข้าใจนะครับผม คันได้ลูกถือว่าลูกตัวเมียไปก็ถือว่าบ่ธรรมดา ราคาเปิดไว้คือ 69,000
ครับผม
ครับผม ราคา 69,000 เอา ขอเบอร์โทรศัพท์อีกจักเทื่อนะพ่อ
0902649464 ครับ
ครับผม อันนี้เป็นเบอร์ที่ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็จังเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ได้พี่น้องครับผม รับประกันเป็นควายแท้แน่นอนพี่น้องครับผม บ่แม่นควายปลอม ควายตัวใหญ่ๆ จังซี่ครับผม ราคาเราเปิดเป็นตาฟังอยู่พี่น้อง เปิดตามเนื้อผ้า เพราะว่าตอนนี้เราขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยง
ครับผม คันลาวอ้วนนี่ ราคานี่คงสิบ่ได้กัน ราคาต้องหลักแสนแน่นอนครับลูก ครับผม เพราะว่าลูกเพิ่นถือว่าลูกจ่ายลูกควายแม่นี่ก็เลยพี่น้อง สันจมูกลาวก็เบิ่งดูพี่น้องครับผม พุ้นน่ะ โอ้ย หน้าโหนกดีเด้
ดีอยู่
คันลาวอ้วนมาก ควายตัวนี้สิเป็นตาเบิ่งแฮง เอาเป็นว่าตอนนี้คือราคาที่พ่อประดิษฐ์ลาวเปิดไว้ตอนนี้คือเปิดตามเนื้อผ้าแหละพี่น้องครับผม เป็นชุดสามหัวใจอยู่ แต่ว่าแฮงบ่ได้รับประกัน เพราะว่าอยู่กับพ่อคุมฝูง เพิ่นว่าน่าจะท้องแล้ว แต่ว่าบ่ได้ตรวจท้อง ลาวก็เลยบ่กล้ารับประกัน
ครับ
ราคานี่เอาเป็นว่าราคาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ กับลูกเงินอุทัยนะครับ ราคาเปิดไว้ 69,000 บาทนะครับผม 69,000 ราคาเปิดให้ต่อรอง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันเอานะครับ ถือว่าเอาลูกไปพัฒนา เอาสรุปพี่น้องครับผม ควายแม่นี่เป็นควายสายอุทัย ลูกโตที่ 3 อยู่ในท้อง แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้อง เอาครับผม สรุปครับผม ควายแม่นี่ความสูงรับประกันไว้ 148 ครับผม มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกเงินอุทัย เป็นลูกตัวเมียนะครับ อยู่ในท้องอาจจะท้องแล้ว แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้องนะครับ ความยาวนี่รับประกันว่ายาวแท้นะครับ คอใหญ่แท้ แต่ว่าเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงนะครับผม ลูกนี่บ่ต้องสืบความงาม เป็นลูกตัวเมียพร้อม ลูกเงินอุทัยพร้อมนะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ 69,000 บาทนะครับ ควายอยู่ชัยภูมิพี่น้องครับผม ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอา พ่อมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาบ่ครับผม
บ่มีหยังดอกครับ
ครับผม เอา ก็ฝากไว้ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับ อยากได้ของดีราคาถูกพี่น้องครับผม เอามาลดแลกแจกแถม ละมื้อนี้ขายตามเนื้อผ้า ขายแบบขายธรรมดา เอาเงินมาเอาควายไปนี่แหละครับผม
ครับผม
ก็ฝากไว้ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อประดิษฐ์ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกก็จั่งโทรมาคุยกันนะครับผม เรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีส่วนเกี่ยวข้องดอกครับผม ครับผม ก็ให้โทรมาคุยกัน เอา ก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ปุ๋ยคอกอัดเม็ดสูตรผสมเสร็จจุลินทรีย์ 100% ตราพ่อเลี้ยงภูเม็ง เหมาะสำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อย ปลูกยางพารา ปลูกมันสำปะหลัง หรือพืชทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ เฮ็ดให้โตไว ใบเขียว ลำยาว แตกกอดี กระสอบละ 250 บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็ง เบอร์ 0872299337